สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดเด็กๆเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดบทที่ เก้า เรื่องเกือบไปนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อ่านและเติมคำตอบ ตามเนื้อเรื่อง เขาจะมีเนื้อเรื่องกำหนดมาให้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีคำถามมาให้และมีช่องว่างไว้ให้เด็กๆเติมคำตอบลงไปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปอ่านตามคุณครูนะคะ ช้างพลายของเพื่อนบ้าน อีกสองเชือก ไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน โจทย์ถามว่านะคะ ช้างที่ไปลากต้นไม้ มีจุดจุดจุดเชือก ช้างที่ไปลากต้นไม้มีกี่เชือกคะ มีสองเชือก เห็นไหมคะ สองเชือกเด็กๆนะคะ นำเลขสองตัวนี้ลงมาเติมลงในช่องนะคะเติมเลขสองลงไปนะคะ คำว่าเชือกไม่ต้องเขียนเพราะเขามีให้แล้วนะคะ ต่อไป ต่อไปค่ะ โจทย์ต่อไปนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ภูผา รู้ว่าเพื่อนเพื่อนเดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึง และกระพรวนดังตลอดเวลา โจทย์ถามว่านะคะ เพื่อนของภูผาคือจุดจุดจุด เพื่อนของภูผาคือใครคะ ที่มีกระดึงและกระพวนที่คอ ก็คือใบโบกใบบัวนั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนคำว่าใบโบกลงไปค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบกใบโบกนะคะ แล้วก็ใบบัวค่ะ บอไอใบ บออัวบัว เขียนลงไปอย่างนี้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ ลูกช้าง เด็กๆอ่านตามครูนะคะ ทั้งสองเชือก ยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ต่างฝ่าย ต่างจ้องกัน ลูกช้างจ้องดู จ้องดูอะไรคะเด็กๆ จ้องดูงูใช่ไหมคะ เพราะในเนื้อเรื่องมีงูนะคะ งูก็จ้องดูลูกช้าง ลูกช้างก็จ้องดูงูค่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดต่อไปหน้าที่ ยี่สิบหก เลยค่ะ